สวัสดีค่ะ จากช่อง Divine_Twins นะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามหัวข้อนะคะ LGBTQ แม้จะรับเพศสภาพเดียวกันทุกวันนี้ แต่ twin ที่ฝ่ายหนึ่งมีลูกติดและมีคู่อยู่ บททดสอบจะหนักกว่าปกติไหมครับ แล้วถึงรักไร้เงื่อนไขหรือพยายามรักไร้เงื่อนไข แต่ในเมื่อ Divine Feminine ต้องฝันบ่อย แล้วต้องฝันเห็น Divine Masculine กับคู่และลูกเขาบ่อยๆ มันจะเหมือนตอกย้ำความคิดถึงอยู่ดี ให้ Higher Self ปิดกั้นความฝันได้ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์บอกก่อนเนาะ เดี๋ยวอาจารย์บอกก่อนค่ะว่า Divine Masculine ถ้าเป็นพลังงาน Divine Masculine เขาจะไม่ค่อยฝัน จะฝันน้อยมาก คือไม่ฝันเลย คือ Higher Self จะให้ Divine Masculine อยู่กับปัจจุบันขณะ ส่วน Divine Feminine จะเป็นคนที่รู้อนาคต รู้อะไรเกี่ยวกับตัว Divine Masculine เพราะอย่างที่อาจารย์เคยบอกไงคะว่า Divine Masculine เขาจะเหมือนอยู่ในที่มืดอะแต่ Feminine จะอยู่ในที่สว่าง มันจะต่างกัน Feminine น่ะจะเป็นคนที่ต้องรู้เรื่องราวของตัวเขาและเราเสมอ Higher Self จะให้เห็น ซึ่งอาจารย์จะตีความความฝันของ Divine Feminine ไว้สองอย่างนะ เดี๋ยวยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ เพราะว่าคุณลองไปดูความฝันของเรา ถ้าเราเป็น Divine Feminine น่ะจะฝันบ่อยจริงๆ จะเห็นอนาคต เห็นนู่นนี่นั่นของ Divine Masculine ส่วน Divine Masculine จะไม่รู้อะไรเลย Higher Self จะไม่ให้ฝัน เพราะว่าจะอยู่กับปัจจุบันขณะ เพราะถ้าฝันเขาจะใช้ความคิด คือใช้ตรรกะและเหตุผลแน่นอนค่ะ ก็เลยตัด Higher Self เลยตัดให้ให้อยู่กับปัจจุบันขณะกับ Higher Self ให้ real time ทุกวัน ไม่ให้ฝันไม่ให้อะไร ไม่ให้รู้อะไรเลย หรือตื่นมาคือความรู้สึกว่า เอ๊ะ เหมือนไปไหนแต่จำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อลดการใช้ความคิดลง แต่ Feminine นะจะเป็นคนที่ต้องเห็นค่ะ ยังไงก็ต้องเห็น คุณจะตัดการเชื่อมต่อยังไงก็ตาม แต่ถ้า Higher Self ต้องการให้คุณรู้กระบวนการของฝั่งตรงข้ามว่าไปถึงไหนแล้วอะยังไงก็ต้องเห็นค่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะตีความความฝันของ Feminine ไว้สองอย่างนะ เช่น ถ้าในฝันนั้นคุณเห็นทั้งตัวเขาและเรา อาจารย์ยกตัวอย่างคู่อาจารย์จะได้ง่ายๆนะคะ เป็นภาพชัดๆเลย คือคู่อาจารย์ฝันว่าเขาเล่าให้ฟังนะคะ เล่าความฝันให้ฟังซึ่งอาจารย์ไม่รู้เรื่องเนาะเขาเล่าให้ฟังว่าเขาฝันว่าคุณพ่อคุณแม่เขาดูอาจารย์ในโทรทัศน์ แล้วเขาก็พูดว่าพ่อแม่พูดว่าโอ้ยคนนี้ใครเนี่ย แม่รู้สึกรักเขาจังเลยทำไมดูเขาเก่งดูเขาแบบเป็นคนดีจังอะไรอย่างเงี้ย คือ Feminine ก็เลยบอกบอกว่าเนี่ยแฟนผมนะ คราวนี้แม่เขาก็บอกลูกมโนหรือเปล่า เขาเก่งขนาดนั้นเขาจะมาเอาเด็กอย่างลูกเหรออ่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะตีความของความฝันนี้นะคะ คืออะไรแล้วเต็งลองไปตีความของตัวเองที่ที่เราฝันเนาะหนึ่งความฝันที่เกี่ยวกับ Divine Masculine ที่เห็นภาพแบบนั้นคือปัจจุบันขณะเขาทำอะไรอยู่ อย่างเช่นถ้าของอาจารย์นะคะ ปัจจุบันขณะอาจารย์ทำงานให้ Higher Self เนาะภาพที่พ่อแม่เขาเห็นหรือตัวเขาเห็นว่าอาจารย์ประสบความสำเร็จแสดงว่ามันเกี่ยวกับงานของอาจารย์ที่อาจารย์กำลังเดินหน้าในการทำงานช่วยโลกช่วยคนอยู่อะค่ะ มันตีความหมายคือ Feminine จะเห็นเลยว่าอาจารย์ประสบความสำเร็จแบบไหน แต่ตัวเขาที่ทำไมพ่อแม่ถึงแบบเฮ้ยลูกทำไมไม่เหมาะกับเขาหรอหนูเรายังเด็กอยู่เลยทำไมไปอะไรกับเขาอะไรเงี้ยแสดงว่า energy ของ Divine Feminine คุณตอนนั้นน่ะเป็น energy ที่ด้อยค่าอยู่ ความฝันก็เลย เนี่ยมันเลยแบบของเขาเสียใจร้องไห้ว่าไม่คู่ควรกับอาจารย์ แต่ตัวอาจารย์เนี่ยประสบความสำเร็จ มันตีความหมายสองแบบก็คือตัวคุณเองกับตัว Divine Masculine นะคะ เพราะฉะนั้นลองไปดูความฝันของตัวเองเนาะ แต่ปัจจุบันเนี้ย Feminine มาเล่าให้อาจารย์ฟังว่าเขาเห็นว่าอาจารย์กับเขาอยู่ด้วยกันสองคนแล้วมีความสุขมากเลย แสดงว่าอาจารย์เลยบอกนั่นไง แสดงว่าเจตจำนงเราเดียวกันแล้ว เพราะว่า Divine Feminine อาจารย์ไม่ด้อยค่าและ และคิดว่าเราอ่ะคู่ควรกันเหมาะสมกัน เรามาอยู่คู่กันเพื่อทำภารกิจคือ energy เหมือนกันแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นความฝันล่าสุดเนี่ยเขาก็เลยเห็นว่าครองคู่กันมีความสุขและช่วยคนอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยบอกโอเคเนี่ยแหละคือความฝันที่มัน success อะค่ะ ไปในทางที่ดี เพราะเป็นความฝันที่ทำให้ตัว Divine Feminine เขามีความสุขเนาะแสดงว่า Energy เขาดีและตัวอาจารย์ก็ดีด้วย ต้องไปตีความความหมายของเตงจะตีสองความหมายของตัวเรากับ Feminine กับ Masculine นะคะ ส่วนตัวเองอะยังไงอะที่คำถามที่ถามมามาอย่างเงี้ยค่ะ ที่ว่าเห็นเขาอยู่กับครอบครัวเพราะอะไร แสดงว่าต้องมาดูจิตเวลาอีกครึ่งหนึ่งสะท้อนหรือเราเห็นความฝันหรืออะไรก็ตามนะคะ ตัวเราเนี่ยต้องรู้กระบวนการของฝั่งเรา เวลา Higher Self ให้เต็งเห็นความฝันเพื่ออะไร เพื่อให้ตอกย้ำตัวเราว่าเรา energy แบบไหน ถ้าเราเห็นความฝันนั้นและ energy เราทุกข์แสดงว่าคุณน่ะ energy ยังไม่ผ่าน คือคุณยังมีรักไร้เงื่อนไขได้ไม่จริง หรือคุณยังมีความแบบคิดลบตัดสินหรือด้อยค่าตัวเองหรือเปล่า ลองลองย้อนไปดูเนาะ อันนี้อาจารย์ไม่แน่ใจความฝันของเต็งไปในทางเชิงไหนอะแต่ถ้าสมมติในความฝันเต็งรู้สึกยินดีด้วย มีความสุขเห็นเขามีความสุขฉันก็ดีใจแล้ว แสดงว่าเต็งรักไร้เงื่อนไขได้ มันเป็นความฝันที่ Higher Self เตือน Divine Feminine ใน Energy ณ ปัจจุบันขณะค่ะ Feminine ชอบอยู่กับอนาคตเนาะ ปัจจุบันไม่ค่อยโฟกัส โฟกัสแต่อนาคต เพราะฉะนั้น Feminine เคยเล่าให้อาจารย์ฟังว่า Feminine คนอื่นนะ ไม่ให้หนูไม่เห็นไม่ได้หรอคะ เพราะหนูเห็นหนูก็คิดมาก หนูก็เครียด แต่อาจารย์บอกว่าการเห็นมันดีนะ มันเป็นการเตือนเรานะคะ มันเป็นการเตือน Feminine นะคะว่า energy ตอนนั้นคุณเป็นยังไง ถ้า energy ตอนนั้นคุณร้องไห้เสียใจแล้วแบบ Divine Masculine ไม่เลือกคุณแสดงว่า energy ตอนนั้นคุณไม่ดี Higher Self เลยเตือนทางความฝัน ถูกไหมคะ แต่เขาก็จะให้เห็นทาง Divine Masculine เขาทำอะไรอยู่ อย่างเช่น ในความฝันเห็นเขาทำนู่นนี่นั่นทำงานอยู่อะไรก็ตาม แสดงว่าปัจจุบันขณะเขาทำอันนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นอาจารย์ขอตีโจทย์ความฝันแบบนี้นะคะ มันจำเป็นต้องเกิดความฝันจริงๆ เพราะว่าเพื่อไปการเตือน energy feminine ถ้า feminine energy ไม่ได้ คุณจะดึง divine masculine เข้าภารกิจไม่ได้เลยนะคะ ถ้า energy คุณด้อยค่ะ ไม่รักตัวเอง รักไร้เงื่อนไขไม่ได้ หรือว่ายังตัดสินหรืออะไรก็ตามเนี่ย energy เชิงลบอะค่ะ ยังไงคุณก็ดึง divine masculine ตื่นรู้ไม่ได้หรอก แต่ถ้าคุณ energy เชิงบวกไปเลย รักไร้เงื่อนไข มีความสุขด้วยตัวเอง energy เชิงบวกไปเลยค่ะ ยังไงฝั่งตรงข้ามเขาก็ตื่นรู้ ต่อให้เขาจะมีครอบครัวหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะมีเส้นทางที่ Higher Self เขาวางไว้อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะมีทางมาบรรจบเพื่อทำภารกิจคู่อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นคู่แต่ละคู่ไม่เหมือนกันค่ะ อาจารย์บอกก่อน แต่คุณต้องทำยังไงล่ะ ให้ energy คุณดีขึ้น ให้คุณมีความสุขแล้ว ฝั่งตรงข้ามที่เป็น Divine Masculine เขาจะได้รู้ตัวว่าภารกิจคืออะไร เกิดมาทำไม ต้องเลือกอะไร ทำภารกิจแบบไหน อะไรก็ว่าไป Feminine ต้องเป็นคนเชิดนะคะ ต้องเป็นคนเขาเรียกว่า control Divine Masculine อะ Divine Masculine เขาไม่รู้เรื่องแรกๆ คือไม่รู้อะไรเลย เพราะฉะนั้นใครล่ะ เป็นคน control ให้ Divine Masculine ตื่นรู้ก็คือคุณไง Divine Feminine ในเชิงบวกก่อน ถ้ารักตัวเองมากๆ เขาเรียกว่ารักไร้เงื่อนไขได้ เดี๋ยวเขาก็รู้เรื่องเองค่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็คลิปนี้ฝากเท่านี้เนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้แล้วก็ฝากติดตามช่องอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ท้ายที่สุดนี้นะคะ หากใครต้องการไขรหัส Twin Flame ส่วนบุคคลเพื่อปลดล็อก เช่นหัวข้อนะคะ เช็คพลังงานว่าเป็น Twin Flame หรือไม่ เราเป็น Divine Masculine หรือ Divine Feminine เราอยู่ในขั้นตอนหรือ stage ไหนแล้วนะคะ อ่านจิตคู่ว่าตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับเรา ปมของเขาที่วิ่งหนีคืออะไร อะไรคืออุปสรรคในการ reunion ทำยังไงในเคสเราให้ผ่านบททดสอบปัจจุบันและอนาคต จะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าเราจะ reunion เมื่อไหร่ และจะมี step ไหนบ้างที่ต้องเจอ ภารกิจ Twin Flame ของคุณและคู่ของคุณคืออะไร และหากมีคำถามอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือคู่ Twin Flame นะคะ หมายเหตุนะคะสำหรับท่านใดที่มีความกังวลใจในเรื่องข้อมูลจากการไขรหัสส่วนตัวของท่านนะคะ ทางเราจะปิดข้อมูลส่วนนี้เป็นความลับไม่เปิดเผยแก่บุคคลภายนอกนะคะ หรือหากท่านใดสนใจฟังข้อมูลเพื่อช่วยให้เจาะลึกเรื่อง Twin Flame เพื่อการเยียวยาและเข้าใจกระบวนการนะคะ เพื่อช่วยให้ผ่านบททดสอบต่างๆ ซึ่งจะช่วยในการ reunion ให้ไวขึ้น และสามารถฟังซ้ำได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ จนกว่า Facebook จะปิดเนาะ โปรดติดตามอาจารย์เพิ่มเติมได้ที่กลุ่มปิด สอง กลุ่มดังนี้นะคะ จะมีคอร์ส หนึ่ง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  คือความพิเศษของความสัมพันธ์แบบ Twin Flame นะคะ และก็คอร์ส สอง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  การเดินทางบนเส้นทาง Twin Flame นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอนี้หรือกดลิงก์ที่ตรงแคปชั่นได้เลยนะคะ
ช่วยกด subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆต่อไปในอนาคตนะคะ ความรักดีๆอยู่รอบตัวเราเสมอ เป็นกำลังใจเพื่อก้าวไปสู่โลกใหม่ โลกมิติที่ห้าไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ